สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไปซื้อผงซักฟอกมาใหม่ เขาบอกว่า ในเรื่องคราบฝังแน่นใช่เลย อยากจะรู้นะคะว่าใช่เลยของเขามันเป็นอย่างไร เขาบอกว่าสามารถทดลองได้ ก็ลองดูนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะใช้อะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ามันดีจริง เราก็ต้องเอามาทดลองดู แล้วจะได้เอาไปซื้อซ้ำใช้ต่อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมามีในเรื่องของทดลอง เรื่องของทดลองก็คือน้ำยาสีเหลืองๆนี่เลยค่ะ โอ้โห ราดไปเลยนะคะ โอ้ my god นะ ซักออกไหมเนี่ย มันจะออกไหม เสีย เสียเสื้อไปชุดหนึ่งเลยนะคะ ถ้าคุณหมอคุณพยาบาลเขาโดน เพราะว่าถ้าน้ำยาสีเหลืองๆนี้โดนเสื้อผ้านี่บอกเลยว่าเสียเสื้อขาวไปเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอยากจะรู้เหมือนกันว่าการที่เราใช้ผงซักฟอกยี่ห้อนี้แล้ว มันจะออกได้จริงไหมนะ ลองราดดูนะคะ ราดดูนะ อ่ะ ราด ราดไปก่อนนะคะ เอามาจุ่มๆเทๆราดราดไปก่อนนะคะ ลองดู โอ้ อะ มันหายไปไหนคะ หายไปไหน หายไปไหน ฮะ หายวับไปกับตา ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าสีขาวกลับมาแล้วนะคะ ไม่ต้องทิ้งเสื้อแล้วคราวนี้นะคะ สุดยอดมากๆ สมกับที่เขาการันตีมาจริงๆค่ะทุกคน ลองดูนะคะ ถ้าใครแพ้ง่ายนะคะ บอกเลยว่าไม่แพ้ ไม่อยากจะเชื่อเขาก็บอกว่าไม่แพ้ ถ้าแพ้นี่แขนดิฉันก็แดงไปแล้วนะคะ หมายความว่าหนึ่งช้อนซักได้ยี่สิบชิ้น โอ้ my god กับผงซักฟอกยี่ห้อนี้ ยินดีด้วยค่ะ